ท่านใดที่ติดตามคลิปผมมาตั้งแต่ต้นนะครับ จะรู้ดี นะครับนี่คือพริกเม็ดเล็กๆที่ผมทำการพัฒนาพันธุ์และรักษาพันธุ์ดั้งเดิมไว้นะครับ มันชื่อพริกพันธุ์ยายคำเลี่ยนครับผม เดี๋ยวผมจะหาลูกให้ดูครับลักษณะลูกของพริกพันธุ์ยายคำเลี่ยนครับ ปรากฏว่าหล่นครับหล่นร่วงแก่หล่นร่วงกันหมดแล้วเหลือแต่ช่อดอกไม้เอ้ามีอยู่ลูกเม็ดหนึ่งครับเม็ดหนึ่งนี่ครับ นี่ครับเล็กมากนะครับพริกพันธุ์ยายคำเลี่ยน ถ้าได้ที่ติดตามผมมานะจะรู้ดีครับผมพัฒนาพันธุ์มันขึ้นให้ต้องการให้มันเล็กแบบนี้แหละ เพื่อที่จะเอาใส่ในแหนมเห็ดผมครับ เป็นลูกโดดใส่ในแหนมเห็ดครับ หรือเป็นลูกโดดปลาจ่อมแหนมต่างๆนะครับที่มีรสเปรี้ยวนี่ครับ เล็กมากนะครับนี่แหละคือที่มาของคำว่า เล็กพริกขี้หนู ตอนนั้นผมตอนไว้นะครับผมตอนกิ่งมาได้มา3กิ่งปรากฏว่ากิ่งหนึ่งกลับบ้านเก่าไปครับ เหลือ2ครับนี่ครับ เหลือ2 <laughs> เดี๋ยวผมจะทำการตัดแต่งกิ่งเขาครับเลี้ยงในถุงปลูกเหมือนเดิมนี่แหละ เพราะว่า แต่ละถุงผมก็จะมี นี่ครับ กล่องปุ๋ยอภิมหาพลังนะครับปุ๋ยฟรีให้ทุกถุงเลยครับนะ ออกช่อดอกสวยงามมากนะครับดก นะลูกเล็กครับลูกเล็ก นะ เปรียบเทียบให้ดูนะครับระหว่างลูกพริกพันธุ์ยายคำเลี่ยนเนี่ยที่เป็นลูกเล็กลูกอ่อนอยู่นะครับ กับลูกที่แก่สุก แดงแล้วครับนี่ครับ ขนาดไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ <laughs> เล็กพริกขี้หนูจริงๆ เดี๋ยวจะทำการตัดแต่งใบตัดแต่งทรงพุ่มใหม่ ใช้กรรไกรตัดแต่งกิ่งนะครับ อันนี้คือถุงปลูกแสนดีนะครับ ในตะกร้านี้มีอยู่3ไซส์ครับถุงปลูกแสนดี เนี่ยใบล่างครับมันจะเป็นที่อยู่ของพวกเพลี้ยมดและแมลงต่างๆศัตรูพืชครับเนี่ย ต้องให้โปร่งเดี๋ยวต้องเอาออกอีกครับให้โล่งเลย นี่ครับเห็นไหมครับขาวๆครับเพลี้ยมาแล้วครับนะครับมันมืดแล้วก็ทึบเกินไปต้องให้แสงเข้า โอเคแล้วครับ การตัดแต่งใบและทรงพุ่มต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเนี่ยอัด เศษอาหารป่องปุ๋ยอภิมหาพลังลงไปแล้วก็ ฉีดพ่นด้วยสูตรปราบและบำรุงครับ มาคอยติดตามกันดูนะครับผมพูดผิดไปนะครับเดี๋ยวจริงๆผมตอนไว้3กิ่งมันเหลือครบ3กิ่งเลยครับ เดี๋ยวมาดูกันนี่คือต้นที่1นะ ต้นที่1แล้วอยู่บนถุงเนี่ยถุงปลูกแสนดีใบเดียวนะครับ เนี่ยมาอีกด้วยถุงหนึ่งครับนี่ ผมนึกว่าเขาจะไม่รอดครับผมถมไว้นี่ครับนี่ ปรากฏว่าเขาขึ้นมาได้ครับเนี่ย ในช่วงที่ฝนตกหน้าฝนคือปล่อยเขาทิ้งไว้เลยไม่ได้ดูแล ผมนึกว่าเขากลับบ้านเก่าไปแล้วเนี่ยครับตอนแรกมันเป็นทรงพุ่มนึกว่ามันเป็นต้นเดียวพอแต่งใบแต่งอะไรออกถึงเห็นครับนี่โคนหนึ่งครับนี่ ต้นหนึ่ง เนี่ยครับ พริกพันธุ์ยายคำเลี่ยน แต่งองค์ทรงพุ่มเรียบร้อย บนถุงปลูกแสนดี ป่องปุ๋ยอภิมหาพลัง <laughs> นะครับ ไว้มาคอยติดตามนะครับพริกพันธุ์ยายคำเลื่อนเล็กพริกขี้หนูของแท้ครับ